ถ้าหากท้อขอขอให้มองไปข้างหน้า แล้วก้าวขาเดินต่อไปอย่าไว้วัน วันพรุ่งนี้ทุกคนนั้นมีเท่าเท่ากัน สู้ด้วยใจสู้มัน ให้ถึงเส้นชัย ถ้าหากท้อขอขอให้มองไปข้างหน้า แล้วก้าวขาเดินต่อไปอย่าไว้วัน วันพรุ่งนี้ทุกคนนั้นมีเท่าเท่ากัน สู้ด้วยใจสู้มัน ให้ถึงเส้นชัย สู้ด้วยใจ สู้มันให้ถึงเส้นชัย สู้ด้วยใจ สู้มัน ให้ถึงเส้นชัย
ก่อนเพราะว่าเราก็ชอบปลูกผักพืชผักสวนครัวรับประทานเองอยู่แล้ว แล้วก็อยากมีแนวทางให้ตรงนี้ เป็นแบบอย่างในการทำโคกหนองนาแล้วทำปลูกผักสวนครัวในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ค่ะ เพื่อไว้บริโภคเองเป็นหลัก แล้วก็เจตนาตรงนี้ก็คืออยากเป็นที่ เป็นที่แลกเปลี่ยนสินค้าที่เป็นเชิงเกษตรอินทรีย์ คือเวลาเรา จ่ายเงินออกไปเนี่ย บางทีเราก็ไม่ทราบว่า สิ่งที่เราซื้อหามารับประทานทุกวัน ปลอดสารเคมีหรือไม่ ค่ะ ถ้าปลอดได้เราจะลดโรคที่เกิดจากโรคร้ายต่างๆ ลงไปได้เยอะ กระทรวงสาธารณสุขก็จะได้ไม่ทำงานหนักจนเกินไป ค่ะ เราจะเปิดตลาดวันที่ ห้า ตุลานี้เป็นต้นไป ซึ่งจะดำเนินการ เป็นตลาดนัดก่อนนะคะ เพราะว่า มันอยู่ในช่วงการดำเนินการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จค่ะ ก็เลยต้องทำเป็นตลาดนัดเพื่อให้ พ่อค้าแม่ค้าหรือผู้เฒ่าผู้แก่ที่ ท่าน ทำปลูกผักอยู่ข้างบ้านริมรั้ว ปลูกเสร็จแล้วมีเหลือกินแล้วก็นำมาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันอยู่ตรงนี้ค่ะ
เอาว่าตลาดบ้านทุ่งแม่มณีก็แล้วกันเนาะแม่มณีเด้อมืออื่น เออเริ่มเปิด เอ่อเมื่อว่าดี
อดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู พร้อมอดีตพยาบาลคู่ชีวิต เปิดตลาดนัดแม่มณี พุ่งเป้าเปิดตลาดเกษตรอินทรีย์ วิถีหนองบัวลำภู แลกเปลี่ยนสินค้าเกษตร อาหารปลอดภัย จากทุ่งนาสู่พาข้าว ห้า ตุลาคมนี้เปิดให้จับจองจำหน่ายพื้นที่ฟรี สาม เดือน เมื่อเร็วๆนี้ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากนายไพโรจน์ ศรีกาญจนา อดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู เขตอำเภอศรีบุญเรือง แปด สมัย พร้อมนางเพชรมณีศรีกาญจนา อดีตพยาบาล ซึ่งเป็นคู่ชีวิต เล่าให้ผู้สื่อข่าวถึงที่ไปที่มาของการเตรียมการเปิดตลาดนัดแม่มณีว่า จากพื้นที่ทุ่งนาร่วม สามสิบ ไร่ ติดถนนสายศรีบุญเรืองฝั่งแดง กิโลเมตรที่ แปด ก่อนถึงบ้านดอนเล้า ตำบลยางหล่อ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู มีความตั้งใจอยากจะเป็นแบบอย่างในการทำเกษตรปลอดภัย จากทุ่งนาสู่พาข้าว จึงได้ปรับพื้นที่เป็นไร่นาสวนผสม ขุดบ่อเลี้ยงปลา ปลูกพืชผลทางการเกษตรและต้นไม้เป็นโคกหนองนาโมเดล ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงล้นเกล้ารัชกาลที่เก้านายไพโรจน์ ศรีกาญจนา ปัจจุบันเป็นกรรมการในคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการหนองบัวลำภู กล่าวว่า หลังจากหันหลังให้วงการเมืองในทุกระดับ หันมาประกอบธุรกิจส่วนตัวกับครอบครัว ในขณะที่ตนเองและคนในครอบครัว ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องอาหารการกินเป็นอันดับต้นๆ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พยายามที่จะหลีกเลี่ยงอาหารการกินที่เห็นว่าไม่น่าจะปลอดภัยกับร่างกาย จนต้องปลูกพืชผักสวนครัวกินเป็นที่บ้าน เมื่อมาถึงจุดนี้อยากทำอะไรให้กับประชาชนที่เป็นทั้งผู้ผลิต ผู้จำหน่ายและผู้บริโภคโดยเฉพาะพืชผักต้องปลอดสารเคมี กรอบกับจังหวัดหนองบัวลำภูมีนโยบายที่ชัดเจนในเรื่องของการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะแบบมีส่วนร่วม และจากมติสมัชชาสุขภาพจังหวัดหนองบัวลำภู มีประเด็นแนวทางการส่งเสริมเกษตรอินทรีย์วิถีหนองบัวลำภู และพัฒนาระบบอาหารปลอดภัยจากท้องนาสู่พาข้าว ให้ครอบคลุมทั้งการพัฒนาในส่วนของการผลิต การตลาดผู้ประกอบการผู้บริโภคต่อยอดไปจนถึงงานพืชสวนโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จังหวัดอุดรธานี ในขณะที่แผน ห้า ปี พอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จังหวัดหนองบัวลำภูพร้อมก้าวเดินไปสู่อาจิกรีนซิตี้ เมืองเกษตรสีเขียวคุณภาพ ในขณะที่นางเพชรมณีกล่าวทิ้งท้ายว่าเมื่อบรรพบุรุษได้ยกพื้นที่ให้จากเดิมเป็นทุ่งนา ก็เลยปรับเป็นการยกพื้นที่ให้เป็นตลาดนัดแม่มณี มุ่งหวังสำหรับเกษตรกร ชาวบ้านที่เป็นทั้งผู้ผลิตในพื้นที่ ผู้จำหน่ายและผู้บริโภค ได้มาพบกันจับจ่ายใช้สอยแบบพืชผักสวนครัวปลอดสารเคมี ทางด้านการเกษตรล้วนๆ โดยกำหนดเปิดตลาดนัดแม่มณีอย่างเป็นทางการ ในวันพฤหัสบดีที่ ห้า ตุลาคมศกนี้ พร้อมหมอลำซิ่งชื่อดัง ในเบื้องต้น สาม เดือนแรกทางตลาดนัดแม่มณี เปิดให้ผู้ประกอบการค้าขายฟรี เพื่อดูทิศทางด้านการตลาด แต่ทางตลาดนัดแม่มณีเชื่อว่า บริเวณที่จัดให้พ่อค้าแม่ค้าและผู้บริโภค มีความเหมาะสมที่จะเป็นตลาดแลกเปลี่ยนสินค้า การสัญจรไปมาพร้อมที่จอดรถสะดวกสบายติดถนนใหญ่ห่างจากตัวอำเภอศรีบุญเรือง สิบ นาที ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปทะลุตำบลฝั่งแดง อำเภอนากลาง โดยกำหนดเปิดตลาดนัดทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี พิเศษวันเสาร์อาทิตย์ บ่ายค่ำพบกันแบบเปิดท้ายขายของ สนใจติดต่อลงทะเบียนจองพื้นที่ได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง หก เจ๊อ๋อย ได้ตลอดเวลาเพื่อนำพาคนหนองบัวลำภู ลุกตลาดเกษตรอินทรีย์วิถีหนองบัวลำภู อาหารปลอดภัยจากทุ่งนาสู่พาข้าว นาง supatcharagan kaewsing ภาพและข่าว เพ็ญนภาทับซ้ายขวารายงานข่าวจากจังหวัดหนองบัวลำภู